สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูผลประกอบการทั้งปี 64 ของหุ้น BANPU นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ หลังจากปีที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาถ่านหินก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อหุ้น BANPU นะ เพราะว่าธุรกิจส่วนใหญ่ของเขาก็ทำเกี่ยวกับถ่านหิน ประกอบกับในส่วนของธุรกิจโรงไฟฟ้าณตอนนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะขยับขยายเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ โดยการไปลงทุนในโรงไฟฟ้าในประเทศเวียดนามอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามโรดแมปของเขาที่ต้องการจะขยับขยายในส่วนธุรกิจของโรงไฟฟ้าอันนี้นะครับ โดยที่สัดส่วนรายได้ของหุ้น BANPU ในงบปี 64 นะครับ เราก็จะพบว่าธุรกิจถ่านหินเนี่ยก็จะมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 70% กว่าๆรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจก๊าซนะครับ มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 21% แล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าและไอน้ำที่มีสัดส่วนค่อนข้างน้อยนะครับ ประมาณ 5% กว่าๆเท่านั้นเอง ที่เหลือก็จะเป็นรายได้อื่นๆของตัวบริษัท ทีนี้เรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นในปี 64 ของหุ้น BANPU กันดีกว่านะครับ ซึ่งเรามาเริ่มดูในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 48,255.82 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,486.20 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 34 สตางค์ต่อหุ้นสำหรับผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 กำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 0.54% นะครับ ไม่ถึง 1% นะ ในขณะที่ Year on Year นะครับ ก็จะเป็นการพลิกกลับมามีกำไร เพราะในไตรมาส 4 ปี 63 เนี่ย ตัวบริษัทขาดทุนนะครับ แต่ว่าในไตรมาส 4 ปี 64 ตัวบริษัทก็มีกำไรนั่นเอง ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของผลประกอบการทั้งปี 64 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 134,990.10 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 9,851.80 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 1 บาท 59 สตางค์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าผลประกอบการในปี 64 ของหุ้น BANPU ก็พลิกจากขาดทุนในปี 63 กลับมามีกำไรนะครับในปี 64 ซึ่งถ้าเราขึ้นไปดูในส่วนของรายได้รวมที่เกิดขึ้นในปี 64 นี้นะครับ รายได้รวมก็เติบโตขึ้นมามากถึง 85% นะ เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี 64 ขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของ หุ้น BANPU นะครับหรือว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ เหมืองถ่านหินอะไรพวกนี้เพราะราคาถ่านหินมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงนี้รู้สึกว่าราคาถ่านหินค่อนข้างที่จะแกว่งอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูของนิวคาสเซิลนะครับเมื่อวันพฤหัสนี่แหละลดลงมาประมาณ 18-19% นะแต่ว่าเข้าไปดูอีกทีวันศุกร์เนี่ยก็บวกขึ้นมาอีกประมาณ 13% 14% อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามตรงนี้ประกอบด้วยเนาะเพราะว่าราคาถ่านหินมันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราลงมาดูในส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่ารายได้จากการขายและการให้บริการก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 81% เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมาซึ่งมันก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของธุรกิจถ่านหินที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 55% แล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจก๊าซนะครับที่เพิ่มขึ้นมามากถึง 636% ในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าและไอน้ำก็เติบโตขึ้นมาประมาณ 24% นะครับเมื่อเทียบกับของปี 63 ในขณะที่ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานในปี 64 ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับประมาณ 31% ก็เรียกได้ว่ารายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็เพิ่มขึ้นทั้งธุรกิจถ่านหินธุรกิจก๊าซธุรกิจไฟฟ้าและไอน้ำนะครับทั้ง3ตัวนี้ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น สำหรับปริมาณการขายถ่านหินในปี 64 นะครับก็ลดลงประมาณ 8% นะจากของปี 63 นะครับของปี 63 เนี่ยปริมาณการขายอยู่ที่ประมาณ 34.67 ล้านตันนะครับแต่ว่าในปี 64 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31.91 ล้านตัน ต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในงบปี 64 ของหุ้น BANPU กันนะครับเรามาดูกันที่สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 365,799.40 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 262,102.27 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 79,277.25 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2.53 เท่า โดยภาพรวมก็ถือว่าตัวบริษัทก็ยัง แบกรับหนี้เอาไว้เยอะอยู่นะเมื่อคิดเป็นค่า DE ออกมานะครับ โดยที่หนี้สินส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่เขามีการกู้มาเพื่อไปลงทุนในส่วนของโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเนาะเขามีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยมีผลทำให้ หนี้สินของตัวบริษัทนั้นค่อนข้างเยอะนั่นเอง โดยภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์รวมในปี 64 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 29.88% นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้น 32.98% แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.16% โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เท่านะครับ ค่า PBV อยู่ที่ 1.04 เท่า ก็ถือว่าค่า PE กับค่า PBV ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควร สำหรับอัตราการจ่ายปันผลของ หุ้น BANPU นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5% กว่าๆต่อปี จะมีในปี 64 นะครับ ที่เขาจ่ายออกมาอยู่ที่ 2.12% แต่โดยภาพรวมแล้วเขาจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 4% เกือบ 5% นะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5% นั่นแหละ ก็ถือว่าโดยภาพรวมปีนี้เป็นปีของเขาเนาะ ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปีแห่งหุ้นในกลุ่มถ่านหินนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราเห็นก็นี่แหละครับ ผลประกอบการที่ออกมาก็คือเขามีกำไรค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณปี 62-63 เนี่ยตัวบริษัทก็เผชิญกับการขาดทุนนะครับ ก่อนที่ในปี 64 จะพลิกกลับมามีกำไร ซึ่งก็คืองบผลประกอบการในปัจจุบันที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของปันผลเนี่ยหลังจากที่เขามีการประกาศงบผลประกอบการทั้งปี 64 ออกมา เขาก็ได้มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้อยู่ที่ 25 สตางค์ต่อหุ้น ก็จะขึ้น XD ในวันที่ 8 เมษายน 2565 นี้นะครับ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ 29 เมษายน 2565 ก็เป็นปันผลที่มาจากกำไรสุทธิและกำไรสะสมของตัวบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจปันผลของหุ้น BANPU นะครับ ก็ถ้าเอามาคิดกับราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 11 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ย ปันผลในครั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2.13% นะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างโอเคอยู่นะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งเชื่อข้อมูลตรงนี้นะ ก็อาจจะให้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งในการตัดสินใจของเราดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ การลงทุนทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงทุนในหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องพิจารณาในส่วนของความเสี่ยงนั้นๆให้ดี อย่างในช่วงนี้นะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงในสเกลใหญ่ๆหน่อยเนาะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตของรัสเซียกับยูเครนนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะส่งผลกระทบต่อ ราคาถ่านหินด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ต้องลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง สำหรับหุ้น BANPU นะครับ ราคาของเขาในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ 11 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้น เรามาดูกันในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น BANPU ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น BANPU ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควร เพราะราคาก็เปิดแก็ปทะลุตรงเส้น MA 200 วันขึ้นมานะครับจนเกิดเป็นแท่งสีเขียวยาวเลย ก่อนที่ราคาจะมีการเปิดกระโดดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็มีแรงขายกดลงมา ทำให้เกิดเป็นแท่งสีแดงนะครับเพียงแต่ว่าราคาก็ไม่ได้ลงมาต่ำกว่าราคาของเมื่อวันก่อนวันที่เขาเปิดแก็บขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ดีพอมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมันก็มีแรงขายเข้ามาแหละก็เลยส่งผลทำให้ราคาของหุ้น BANPU นั้นย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะเห็นว่าแท่งสีแดงของเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับแท่งสีเขียวที่เขามีการเปิดแก็บขึ้นมาเลย สำหรับส่วนตัวผมนะครับมองว่าถ้าเกิดว่าราคาของหุ้นไม่หลุดตรงเส้น MA 200 วันหรือตรงบริเวณประมาณสัก 11 บาท 50 สตางค์ลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่แนวโน้มราคาของหุ้น BANPU จะเป็นขาขึ้นที่น่าสนใจนะครับ ก็คิดว่าอาจจะมีการสะสมในแถวบริเวณประมาณสัก 11 บาท 50 ไปหา 12 บาท 50 นะครับแล้วก็จะไซด์เวย์ลงไปเรื่อยๆจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทางซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนาะการลงทุนทุกการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจหุ้นตัวนี้หรือหุ้นตัวอื่นๆนะครับก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากหลายๆแหล่งประกอบการตัดสินใจของเรานะครับ แต่อย่าลืมในช่วงนี้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของ วิกฤตรัสเซียกับยูเครนที่เขาก็กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะครับมันก็น่าจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องไปติดตามสถานการณ์ตรงนั้นประกอบด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น BANPU นะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ